เดี๋ยวท้ายรายการจะเปิดสายจดเบอร์ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราลองดูเรื่อง leadership ดูก่อนนะ leadership ก็คือความเป็นผู้นำนะฮะ ความโรบินส์เนี่ยพูดอะไรไว้บ้างเราลอง list เป็นประเด็นไปเลยนะครับดูอันไหนที่มันแปลกหน่อย อันแรกเขาบอกว่าท่านผู้ฟังทราบไหมครับลูกน้องจะมีขวัญและกำลังใจเนี่ยจะมีศรัทธาในตัวท่านเนี่ยก็ต่อเมื่อเขาเชื่อถือท่านคำว่า trust T R U S T trust คำนี้สำคัญที่สุดท่านผู้ฟังนะฮะเงินทองชื่อเสียงลาภยศต่างๆเนี่ยไม่สามารถซื้อ trust จากคนได้นะฮะ trust ก็คือครับความไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยเป็นนามธรรมนามธาตุที่มีพลังงานมหาศาลนะฮะ เขาลูกน้องจะต้อง trust หัวหน้าก่อนว่าหัวหน้าเนี่ยจะเป็นคนที่ทรงไว้ซึ่งความยุติธรรมนะมีความโปร่งใสพูดความจริงเสมอต้นเสมอปลายไม่มีการมาหลอกลวงและสัญญาคำไหนก็ทำตามคำนั้นนะฮะอันนี้ลึกซึ้งมากเลยสิ่งนี้ถามว่าใหม่ไหมก็ไม่ได้ใหม่มากนัก The Eight Habit ที่เราจัดไปแล้วเมื่อคราวที่แล้วนะครับก็เน้นเรื่องอะไรครับเขาเรียกว่าคุณธรรมที่เป็นสิ่งสากลนะครับท่านฟังไม่ตลกหรอกนะฮะเลิกก็ทีศรีธนญชัยแบบไทยๆนะฮะเมืองนอกก็หัวเราะไม่ใช่ก็ทำให้เป็นเขาดูถูกท่านผู้ฟังนะฮะเขาบอกศรีธนญชัยก็คือคนที่ hypocrite ก็คือหน้าไหว้หลังหลอกคนที่หลอกลวงคนต้มตุ๋นมนุษย์ไม่เอาท่านผู้ฟังตั้งแต่วันนี้ไปเราเห็นเด็กๆญาติมิตรต่างๆทำตัวเป็นศรีธนญชัยเนี่ยเราต้องบอยคอตนะฮะเราต้องเลยครับไม่เล่นด้วยไม่คุยด้วยแสดงอาการดูถูกเหยียดหยามสิ่งใดๆไม่ดีเนี่ยเราชี้ให้เด็กเห็นนะฮะถ้าเราไม่ชี้เนี่ยเด็กเขาก็ไม่รู้เด็กเหมือนกับผ้าใสผ้าขาวนะฮะเราต้องชี้ว่าอันนี้มันใช่อันนี้มันไม่ใช่นะฮะสรุปก็คือหัวหน้าจะทำเป็นศรีธนญชัยเหรือครับทำได้นะฮะแต่อย่าหวังและอย่าฝันเลยนะฮะลูกน้องเนี่ยจะครับทุ่มเทกำลังกายกำลังใจเพราะเขาไม่เชื่อคุณ ท่านผู้ฟังถ้าตราบใดคนเราไม่มีความเชื่อถือกันเนี่ยมันอยู่ร่วมกันไม่ได้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือว่ามันเหมือนกับอะไรครับ แก้วที่มันพร้อมจะแตกตลอดเวลาสรุปประโยคแรกคำแรกก็คือ trust นะครับเขาขอเน้นเลยนะครับอันที่สองเนี่ยน่าสนใจนะหนังสืออื่นไม่ได้พูดถึงท่านผู้ฟังทราบไหมครับสตีเฟนโรบินบอกว่าประสบการณ์หรือไม่ใช่เป็นตัวชี้ที่ชัดเจนหรอกว่าคุณจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำมาแล้วโอ้ยผมทำงานที่นี่มา5 ปี 10 ปีแล้วนะสตีเฟนโควียิ้มการที่คุณทำงานหลายหลายปีไม่ได้บ่งว่าคุณมีความเป็นผู้นำเหตุผลก็คือเป็นไปได้ไหมคุณทำงานซ้ำๆซากๆชิ้นเดียวเป็นเวลา5 ปีหรือ10 ปีก็ได้โอ้โหเจ็บมากเลยคุณไม่มี training ใหม่ๆคุณไม่มี skill ใหม่ๆคุณไม่มีทักษะใหม่ๆคุณก็เลยครับทำงานเลยครับซ้ำๆซากๆหรือคุณทำงานเพื่อแอดมินตลอดเวลา10 ปี 20 ปีคุณก็ไม่ได้ฉลาดขึ้นหรอกคุณไม่เคยอยู่ตำแหน่ง decision making ในการนะครับตัดสินใจต่างๆเป็นต้นโอ้โหเจ็บมากเลยท่านผู้ฟังนะเขาบอกว่าประสบการณ์การทำงานในอดีตเนี่ยมันจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่ออะไรครับประสบการณ์เหล่า ในอดีตเหล่านั้นเนี่ยสามารถปรับใช้กับ assignment ปัจจุบันของคุณได้ตำแหน่งใหม่ของคุณเนี่ยต้องสอดคล้องสอดรับกับอะไรครับประสบการณ์ในอดีตนั่นแหละคุณจึงมีโอกาสที่จะเป็นผู้นำได้เหตุผล คุณสมบัติข้อหนึ่งของความเป็นผู้นำนอกจากสามารถสร้าง trust หรือความไว้วางใจในจิตใจของลูกน้องแล้วเนี่ยตัวหัวหน้าจะต้องมีความเชี่ยวชาญในงานเป็นพิเศษเหนือคนอื่นถามอะไรก็ตอบได้มุมมองแยบยลสามารถเอาความรู้ต่างๆเนี่ยมาปรับประยุกต์ใช้ได้จึงจะสามารถคัด insight authority หรือ leadership ก็คือจึงทำให้คนเคารพและศรัทธาท่านได้ถูกไหมครับนะฮะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าประสบการณ์ในอดีตเนี่ยจะเป็นประสบการณ์ที่มีคุณภาพนำไปปรับใช้ได้ ประเด็นคมๆยังมีเยอะนะฮะเดี๋ยวพบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะครับโทรไปบอกเพื่อนฝูงญาติมิตรเนี่ยที่สนใจเรื่องการบริหารการจัดการหรือมีปัญหาเกี่ยวกับการ motivate ลูกน้องกระตุ้นลูกน้องเนี่ยไม่ไหวเนี่ยมาฟังสตีเวนโรบินส์ในหนังสือ The Truth About Managing People นะครับเดี๋ยวพบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะครับ สู่ส่วนที่2ของรายการนะครับว่าคุณสมบัติของความเป็นผู้นำเนี่ยตามมุมมองของสตีเวนว่าคนที่เป็นผู้นำเนี่ยจะต้องรู้จักตั้งความหวังในตัวลูกน้องค่อนข้างสูงมาแล้วนะก็คืออะไรครับพี่ให้เขาเรียก stretch ตัวนี้ลึกซึ้งมากก็คืออย่างที่กล่าวตอนต้นของรายการเลยนะครับก็คือจะต้อง assign งานที่มัน challenging ที่มันท้าทายนะฮะ คาดหวังเขาสูงๆสิดีนะฮะทำให้เขาเจอตัวเขามีคุณค่านะแล้วก็ที่สำคัญคือว่า เมื่อเราคาดหวังเขาสูงเนี่ยแล้วก็เตรียมนะครับให้ขวัญและกำลังใจเขานะฮะคอย coaching คอยสอนเขาคอย train เขาตลอดเวลาคนสร้างภาพครับลูกน้องที่รู้ว่านายเนี่ยสนใจนะฮะพยายามสร้าง career path ก็คือนะครับสายการบังคับบัญชาที่จะเติบโตเติบใหญ่ไปเรื่อยๆเนี่ย เขารู้สึกว่าชีวิตเขามีคุณค่านะเขารู้สึกว่าแต่ละวันเนี่ย เป็นวันที่มันมีค่าทำให้เขาอะไรครับสามารถไต่ขึ้นไปสู่นะครับจุดที่สูงส่งขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้สำคัญมากๆท่านผู้ฟังนะครับฉะนั้นก็คือตรงตั้งความหวังค่อนข้างสูงอย่าไปดูถูกลูกน้องแต่มันมีปัญหางี้ก็คือว่าบางทีลูกน้องเนี่ยก็คือไม่ค่อยมี skill มากนักเนี่ยก็กลุ้มใจนะฮะแล้วก็ไปหาคนที่มี skill มาทดแทนงานดีกว่าท่านผู้ฟังหลายเล่มนะที่จัดนะครับเช่น Good to Great ตัวจิมคอลลินส์ก็บอกเป็น bestseller นี่ไปชิคาโกมาเนี่ยตกใจนะฮะหนังสือเลยครับที่ผมจัด New Dimension ทุกเล่มที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่ายังอยู่บนนะครับ shelf บนแผงหนังสือเนี่ย top hit top bestseller ตลอดกาลเนี่ยก็ซื้อมาเยอะพอสมควรครั้งนี้นะฮะมีไปเอาวัตถุดิบมาจัดรายการ New Dimensions เพราะอะไรครับเชื่อว่าข้อมูลเนี่ยต้องรู้เยอะๆคนไทยก็เหมือนทุกคนในโลกนะครับถ้ารู้ข้อมูลเยอะๆก็จะฉลาดมีมุมมองกว้างไกลนะฮะและจะมีความสุขฟังดีๆนะครับ คนที่จะมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ต้องฉลาดฟันธงเลยนะครับถ้าคุณไม่ฉลาดคุณไม่มีทางมีความสุขและมีความเจริญไม่มีทางนะฮะความสุขนี่ต้องฉลาดด้วยนะยกตัวอย่างแล้วแล้วแล้วเลยจบ วางไปนะฮะแล้วก็เริ่มชีวิตใหม่แล้วก็ความฉลาดก็คืออะไรครับ สิ่งใดมันถูกต้องยุติธรรมนะฮะเราก็ต้องทำตามสิ่งนั้นเพื่อให้สังคมบ้านเมืองเป็นสุขต่างๆเป็นต้นท่านผู้ฟังที่แห่งหนตำบลใดเดี๋ยวว่างๆจะจัดเกี่ยวกับ สิ่งที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนว่าสังคมจะเข้มแข็งได้เนี่ยต้องมีลักษณะอย่างไรและสังคมใดได้บ้างในอดีตที่แตกสลายเนี่ยเขามีลักษณะอย่างไรจะได้ช่วยให้เราเนี่ยหัดมามองกับตัวเราอีกทีหนึ่งนะครับว่าขณะนี้เรากำลังทำอะไรอยู่นะฮะมันก็ไม่เกิดผลอะไร ท่านผู้ฟังนะความโลภของมนุษย์นะฮะ ambition ความท้าทายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ติดมากับนิสัยถาวรมนุษย์ไม่ต้องไปตกใจนะฮะปัญหาคืออะไรครับอย่างเจมส์เมดิสันประธานาธิบดีคนที่2ของอเมริกาก็คือ ambition must be counter must be made in order to counter ambition ความทะเยอทะยานต้องสร้างขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับความทะเยอทะยานด้วยกันนั่นหมายความว่าใครๆก็อยากจะทำสิ่งที่ตัวเองต้องการเรียกร้องต่างแต่มันต้องมีกฎเกณฑ์นะฮะมันต้องมีการคานอำนาจกันให้มันนะครับสมดุลกันแต่การที่มัน อำนาจมันจะคานกันอย่างสมดุลได้จะต้องมีความถูกต้องและยุติธรรมท่านผู้ฟังสิ่งใดที่มันถูกต้องแล้วก็ยุติธรรมเนี่ยทำต่อไปเลยนะฮะแล้วนะทุกคนต้องยอมรับปัญหา เราดีจริงหรือเปล่าปัญหาเรายุติธรรมจริงหรือไม่ท่านผู้ฟังอย่ามาเลิกเล่นลิ้นนะฮะว่าคนเราก็คิดไม่เหมือนกันได้ ไอ้นี่มันตลกขบขันมากเลยนะไม่จริงหรอกนะฮะคุณคิดไม่เหมือนกันได้นะแต่ความคิดไหนล่ะถูกรู้ได้ไงนะฮะจะต้อง based on บรรทัดฐานของอะไรครับ morality ศีลธรรมจรรยาความถูกต้อง ท่านผู้ฟังนี่ลึกซึ้งนะฮะเลิกก็ทีแบบพี่ไทยเนี่ยโอ้ยผมก็คิดงั้นคุณก็คิดงั้นนะต่างคนต่างคิดไม่ได้หรอมั้งนะ ยกตัวอย่าง พนักงานในออฟฟิศต่างคนต่างคิดก็ตามในทีมต่างๆเนี่ยคุณจะทะเลาะกันอะไรก็ตามเนี่ยขัดแย้งทางด้านความคิดแต่จบมันก็คือองค์กรต้องได้ประโยชน์จากการจ้างคุณจากการฟอร์มทีมขึ้นมานะฮะแล้วก็เลิกก็ทีต่างคนต่างคิดแล้วก็นะครับ อย่างนี้กันผลของการประชุม8คนคิด8อย่างเอา8หาร <laughs> มันไม่ใช่อีกท่านผู้ฟังนะฮะก็คือแล้วสิ่งใดที่มันถูกต้องมันก็ถูกต้องนะมันจะต้องอยู่เหนือตัวกูของกูสังคมตะวันตกเจริญมากท่านผู้ฟังไปครั้งนี้ตกใจชิคาโกนี่เป็นเขาเรียก Art City นะฮะยิ่งใหญ่ตะการตาเขาเอาภาษีประชาชนมาสร้างความงดงามยิ่งใหญ่จริงๆท่านผู้ฟังตกใจท่านผู้ฟังไม่ใช่ผมเลิก pro อเมริกันเลิกก็ทีมันบอกว่าบุญชัยจบปริญญาเอกเมืองนอกอยู่10 กว่าปีไปตั้ง pro อเมริกันคุณไม่เปิดหูเปิดตาดูซะหน่อยว่าประเทศที่มันเจริญแล้วเนี่ยเขามี rule of law กฎเกณฑ์กฎหมายบ้านเมืองเงินภาษีต่างๆเอาไปเพื่ออะไรครับเขาเรียกว่าทำนุบำรุงนะครับประเทศชาตินะฮะแล้วก็ให้ทุกคนอยู่กันร่วมกันเป็นสุขนะฮะเขาเรียกปกครองโดยประชาชนเพื่อประชาชนสำหรับประชาชนท่านผู้ฟังนะฮะนี่ลึกซึ้งมากเลยจุดนี้ผมตกใจเลยโอ้โห สร้างแบบเมืองที่น่าอยู่มากสุดๆก็คือภาษีประชาชนนะฮะแล้วก็เรื่องคอร์รัปชันนี่ไม่นั่งตลกหรอกจับได้จัดการเลยนะฮะก็คือไม่มีการปล่อยไว้ไม่มีการนั่งลากเป็นคดีเป็นปี2ปี10ปีไม่มีท่านผู้ฟังเขาจะมีระบบศาลที่เร็วมากให้จบๆไปเลยนะฮะของพวกนี้ไม่ต้องมาเล่นลิ้นอะไรมากนะท่านผู้ฟังมันรู้อยู่แล้วอ่ะนี่ก็คือระบบความแก่งของตะวันตกต้องเอามาใช้ไม่ใช่เป็นการก๊อปปี้ฝรั่งสิ่งใดมันเจริญสิ่งใดมันถูกสิ่งใดมันใช่เนี่ยเราต้องเอามาทำจบไม่ต้อง no question asked สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่ามีบางคนที่ชอบสงสัยเอ๊ะใช่ได้ไหมฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดท่านเปรียบดังกับชาวบ้านคนหนึ่งที่ถูกครับคนยิงเข้าอกเนี่ยปรากฏว่าคนจะรีบมาช่วยเนี่ยดึงธนูออกหมอมาแล้วนะหมอจะเพิ่งดึงเลยใครเป็นคนยิงผมนะเขายิงผมทำไมโอ้นะ บ้านเขามีกี่คนนะฮะธนูนี้มันหอมจังมันทำด้วยไม้จันทร์หรือเปล่าท่านผู้ฟังครับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าถามไปถามมาตายก่อนเลยจบเรียบร้อยท่านให้อุทาหรณ์ก็คือสิ่งใดมันดีมันมีประโยชน์เนี่ยรีบรับมาทำนะฮะแล้วก็อะไรครับจะได้เจริญก้าวหน้าเร็วๆดับทุกข์ดับโศกนะฮะตะวันตกเขาเน้นเรื่องนะครับกฎเกณฑ์ระเบียบความถูกต้องเราต้องสร้างสังคมแล้วนะครับอดีตเป็นไงช่างปะไหลและเอาปัจจุบันนะความถูกต้องความถูกต้องเริ่มในครอบครัวพ่อแม่ก็เหมือนกันนะฮะจะต้องสร้างความถูกต้องให้เกิดขึ้นในสายตาลูกก่อนนะครับหนังสือเรื่อง The Road Less Travel ของ Stephen Covey สนุกมากเขาบอกว่าครับพ่อคนหนึ่งเป็นเมานะฮะเช้าสายบ่ายเย็น กับผมไม่เมาอะไรเงี้ยเมาเต็มไปหมดนะฮะโวยวายสร้างปัญหาเยอะแยะตอนที่สั่งเมาบอกลูกชายหัวปีนะฮะว่าลูกเอ้ย ลูกห้ามดื่มเหล้านะการดื่มเหล้าเนี่ยเป็นสิ่งไม่ดี อีกแล้วเห็นไหมคือทุกอย่างต้องมีความถูกต้องและความยุติธรรมตั้งแต่ระดับครอบครัวท่านผู้ฟังนะครับต้องเริ่มสอนลูกแล้วว่าความถูกต้องคืออะไรนะครับใช้ความรู้สึกหน่อยนะฮะก็มีการเล่นลิ้นอีกโอ๊ย ความรู้สึกคืออะไรมันวัดไม่ได้ไม่จริงหรอกท่านผู้ฟังนะฮะคุณสงบสงบสิครับหายใจลึกๆพุทโธเจริญไว้10 10 20 ครั้งนะฮะให้มันสบายใจแล้วก็ถามเข้าไปในเลยว่า ความถูกต้องคืออะไรท่านผู้ฟังครับคำตอบที่โผล่มากลางหน้าผากเลยนะฮะ ที่คุณคิดไม่ได้ที่คุณถามตัวรู้ไม่ได้ที่คุณไม่รู้ว่าความถูกต้องคืออะไรว่าจิตมันไม่สงบพอนะฮะสรุปก็คือมันเกี่ยวอะไรกับการจัดเกี่ยวมากเลยก็คือคุณน่าจะต้องทรงไว้ซึ่งความยุติธรรมความถูกต้องนะฮะเลิกแล้วทีที่จะเอาเลยครับ เอาใจลูกน้องที่มาจบสภ.เนี่ยไม่เอาท่านผู้ฟังนะฮะมันบาปนะฮะเธอทำลายขวัญและกำลังใจให้คนรู้สึกว่าเขาใช้ชีวิตเหมือนกับ สิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนไหวได้โดยไม่มีขวัญกำลังใจนี่บาปเหมือนกันนะท่านผู้ฟัง ฉะนั้นเราต้องให้ขวัญกำลังใจลูกน้องเราถูกไหมครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าตั้งความหวังมากๆนะ ให้เขารู้ว่าเราลุ้นเขานะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือว่าตัวหัวหน้าเนี่ยจะต้องนะครับ รู้จักเขาบอกว่าครับ มีความมั่นใจในตัวเองนี่สำคัญข้อต่อไปนะครับมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลนะฮะและกล้าเปลี่ยนสิ่งต่างจากหน้ามือไปหลังมือนี่สำคัญมากๆท่านผู้ฟังฝากไว้เลยนะครับก็คือตัวคุณจะต้องมีความมั่นใจความมั่นใจนี่ไม่ใช่ความ เหิมเกริมไม่ใช่เป็นคนที่บ้าอำนาจเปล่านะเขามั่นใจคือเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำนี่มันถูกต้องนะฮะท่านผู้ฟังครับมองแป๊บหนึ่งก็รู้แล้วคนไหนมีคุณธรรมหรือไม่มีคุณธรรมการพูดจาคนที่มีคุณธรรมเขาจะตรงไปตรงมาเขาจะมีพลังแต่คนที่พูดกับเอออาเอออาเนี่ยก็คือไม่ค่อยมีคุณธรรมในจิตใจมันเป็นธรรมชาติท่านผู้ฟังฉะนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงเน้นเรื่องสภาวะจิตเป็นหลักนะฮะฝึกจิตให้มีคุณภาพก่อนนะครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายของเรื่อง leadership ก็คือจะต้องรู้จักปรับสไตล์ของความเป็น leadership ด้วย leadership บางทีเราต้องอ่อนเขาเรียกว่าอะไรครับแบบ supportive leadership คือไม่ไป วุ่นวายหรือยุ่งเกี่ยวกับลูกน้องมากนะก็ต่อเมื่อเป็นลูกน้องที่ค่อนข้างฉลาดทำงานด้วยตนเองได้นะไม่ต้องการให้หัวหน้ามาจุ้นจ้านวุ่นวายง่ายเลยแล้วก็ดูอยู่ห่างๆให้ขวัญและกำลังใจช่วยแนะนำแต่ถ้าลูกน้องบางทีที่งงๆซึมๆเศร้าๆเนี่ยเราต้องใช้อะไรครับเขาเรียก directive leadership เริ่มชี้นำเริ่มบอกหรือลูกน้องที่ฟุ้งซ่านอย่างที่ผมเขียนในจริต6สารในการอ่านใจคนนี้ครั้งที่18แล้วท่านผู้ฟังนะฮะหนังสือท็อปฮิต3ปีที่ผ่านมานะฮะถ้าเจอลูกน้องที่มันโมหะงงๆหรือว่าฟุ้งซ่านพูดทั้งวันเช้าสายบ่ายเย็นผัดวันประกันพรุ่งมีข้อแก้ตัวในการส่งงานช้าตลอดเวลากรณีนี้ต้องใช้ directive leadership ก็คือชี้นำบอกเขาว่าต้องทำอะไรบ้างนะทำถูกทำผิดต่างๆเป็นต้นอันนี้ลึกซึ้งมากอีกข้อหนึ่งของความเป็น leadership ของเขาบอกว่าจะต้องรู้จักเลือกประเด็นที่พูดประเด็นที่สนใจนี่ลึกซึ้งที่สุดแล้วในการประชุมซึ่งกินเวลานานเลยก็น่าเบื่อประชุมเช้าสายบ่ายเย็นเนี่ยมีอะไรออกมาเลยเนี่ยหัวหน้าจะต้องเลือกประเด็นที่พูดมันคมๆ 3-4 คำก็จบนะประชุมเพื่อสาระอะไรนะแล้วก็ที่สำคัญคือสามารถดึงนะครับขวัญและกำลังใจทุกคนเนี่ยนะครับมอบให้กับนะครับสิ่งที่กำลังทำอยู่นี่ลึกซึ้งมากเลยนะครับแล้วก็